หลับตาเนี่ยเป็นการทำสมาธิในรูปแบบเท่านั้นนะ จริงๆแล้วต้องลืมตา นะ ผู้ที่ทำสมาธิได้จริงๆเนี่ยต้องลืมตาแล้วจิตก็ต้องเป็นสมาธิแล้วก็มีสติมั่นคงตลอด นะไม่ใช่จะทำได้เฉพาะตอนหลับตา
ในลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านพบกับรายการธรรมะกับสมาธิกับท่านอาจารย์วุฒิกร สะท้านธัมม์องอาจครับ เชิญครับ
สาธุครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับนักศึกษารุ่นที่54คณะอาจารย์ วันนี้ก็มีอาจารย์สมรคันสอนแล้วก็ท่านผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านสาธุ เคยตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า ในเมืองไทยเราเนี่ยมี พุทธศาสนิกชน หรือว่าชาวพุทธอยู่กี่ประเภท ผมเคยนึกแล้วก็ลองจำแนก ประเภทต่างๆของชาวพุทธดูนะครับในฐานะที่เมืองไทยเราเนี่ย เป็นเมืองพุทธผู้คนนับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่ ผมแยกออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆคือ 1 ชาวพุทธ ในทะเบียนบ้าน นะแล้วก็ลองถามตัวเองแล้วก็นึกถึงเพื่อนพ้องดูนะครับว่าเขาเป็นชาวพุทธแบบไหน 2 ชาวพุทธทั่วไป 3 ชาวพุทธแท้ พูดถึงประการที่1ก็คือชาวพุทธในทะเบียนบ้าน อันนี้พบมากที่สุด คือเห็นเขาเขียนว่าในบัตรประชาชนเขาจะต้องลงว่านับถือศาสนาอะไร ก็เขียนไปตามเขา ศาสนาพุทธ นะ วัดไปไหมไม่ ไปวัดแต่ไปเที่ยว ไปดูว่าที่ไหนสวยๆงามๆก็ไปประเภทนี้เจอซอง ผ้าป่าซองกฐินบางทีก็บอกว่าเป็นศาสนาอื่น นะแล้วก็ติพระเก่งมาก ติคนไปวัดไปวาเก่งมาก เห็นข่าวใน โซเชียลต่างๆทีวีอะไรต่างๆลงข่าวพระนี่โอ้โหด่าซ้ำเลย แต่ตัวเองไม่เคยมานะ แล้วเวลาจัดงานบวชงานอะไรจัดใหญ่โตนะแต่ไม่รู้ว่าบวชแล้วได้อะไร อันนี้ประเภทแรก ประเภทที่สอง ชาวพุทธทั่วไป เมื่อกี้นี้ในทะเบียนบ้านชาวพุทธทั่วไป ชาวพุทธทั่วไปนี่ก็เวลามีกฐินทำบุญนะ ไปวัดไม่ค่อยไปหรอก ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ เวลามีงานขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆ เพื่อนฝูงมาชวนก็ไปตามวัดตามอะไรไป แต่ประเภทนี้จะเป็นนักอ่าน นักศึกษา นะถ้าไปวัดก็จะไปนั่งฟังพระจับผิดเขาเพราะว่าตัวเองเรียนรู้มาก รู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ประเภทนี้นะ อันนี้คือชาวพุทธ ทั่วไป ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จากชาวพุทธในทะเบียนบ้าน ประเภทที่สามคือพุทธแท้ พุทธแท้เนี่ยเขาจะอยู่ตามหลัก ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน คือมีทั้งปริยัติการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรียนเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าอาศัยการอ่าน อาศัยการพบปะกัลยาณมิตร พบปะบัณฑิต เหมือนอย่างที่ บทสวดของ มงคลสูตร38ประการ ข้อที่1ที่บอกว่าอเสวนาจะพาลนัง ปันติตานันจะเสวนา เอตัมมังคลมุตตมังแปลว่า ไม่คบคนพาล ให้คบบัณฑิตการคบบัณฑิตเนี่ยเป็นมงคลอย่างยิ่ง เมื่อคบบัณฑิตเสร็จก็ ไปปฏิบัติ สงสัยอะไรก็ถามคนที่มีความรู้ นะประเภทนี้จะสนใจ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิเจริญภาวนา ประเภทนี้พยายามที่จะ ศึกษาว่าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะ ถึง ออกผนวดหรือออกบวช แล้วทำอย่างไรพระองค์จึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันก็จะศึกษาข้อมูลต่างๆของครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระทั้งฝ่ายวิชาการแล้วก็ปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระในฝ่ายปฏิบัติเนี่ยจะศึกษาประวัติ แล้วก็นำเอามา ปฏิบัติ ตัวเองมีจริตนิสัยชอบยังไงก็ปฏิบัติไปตามนั้น นะ อันนี้คือชาวพุทธ ที่แท้นะแต่ก็ยังแยกออกไปอีกนะครับในชาวพุทธที่แท้เนี่ย แยกออกไปว่า มีสายวิชาการ กับสายปฏิบัติ ถ้าหากว่าเป็นสายวิชาการเนี่ยจะเรียนมาก นะ พวกนี้เขารู้ไปหมดนะฮะรู้แล้วก็พยายามปฏิบัติอยู่ในศีล แต่ เรื่องของสมาธิจะทำน้อย นะจะเน้นในเรื่องของศีล แต่ทีนี้เนี่ย ศีลเนี่ยมันคุมได้แค่กาย กับวาจาใช่ไหมครับ นะ แต่คุมใจไม่ได้ที่ควบคุมใจได้ต้องเป็นสมาธิ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่มีข่าวคราวในพระพุทธศาสนา นะในแวดวงพระพุทธศาสนา จะเป็นพระก็ดีจะเป็นแม่ชีก็ตามหรือจะเป็น ญาติโยมที่อยู่ในวัดในวา ที่พากันทำผิดเกี่ยวกับโดยเฉพาะเรื่องเงินถ้าเป็นพระก็จะมีเรื่องผู้หญิงก็เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่พยายามปฏิบัติตนอยู่ในศีล แต่ฝึกสมาธิน้อย เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็ห้ามใจไม่ได้ หนักเข้าหนักเข้าพอมีเงินนะเดี๋ยวนี้เริ่มมีข่าวเยอะแยะขึ้นมาแล้วว่าพระมีเงินแล้วก็ไปซื้อรถขับเอง นะ สมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยกล้านะเดี๋ยวนี้พระขับรถเองละ ตามต่างจังหวัดก็ซิ่งรถก๊อฟ นะมีรถก๊อฟขับเป็นเช่นอย่างนั้น พอมีเงินมากพอผู้หญิงเข้ามาเนี่ย ก็เริ่มจะเสียละเพราะเหตุว่า ท่านศึกษาแล้วก็ท่านปฏิบัติเพียงแค่การรักษาศีล ท่านไม่ได้ปฏิบัติสมาธิภาวนา ส่วนพระหรือว่าญาติโยมที่มาปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ย นั่นคือการเข้าไปสู่การควบคุมใจได้ นะฮะกายเนี่ย มันเป็นได้แค่บ่าวแต่ใจเนี่ยเป็นนาย ใจจะควบคุมทุกอย่างได้ดังนั้นพอทำสมาธิมันไปควบคุมอารมณ์ควบคุมดวงจิตของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะควบคุมวาจาควบคุมกายได้ด้วย จึงถือว่าเป็นผู้แท้ที่เข้ามาปฏิบัติตรงนี้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ถ้าถามว่ายากจริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าท่านจะสำเร็จมรรคผลได้ไหม พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างท่านจะปฏิบัติสำเร็จหรือไม่ อย่างหลวงพ่อวิริยังอย่างเงี้ย ท่านปฏิบัติมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ท่านทำไมถึงสำเร็จได้ถ้าเกิดว่ามันยากจริงๆ13 ปี หลวงพ่อได้สมาธิครั้งแรก ก่อนบวชพระท่านอดหลับอดนอนอดอาหารปฏิบัติจนได้สมาธิชั้นสูง นะบวชพระไม่เท่าไหร่ท่านก็ปฏิบัติวิปัสสนาไปได้ไกล จนหลวงปากว่าวิริยัง บัดนี้ภูมิจิตภูมิธรรมของเธอเสมอเราแล้ว เราจะพาเธอไปฝากเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่น นะ ไปก็ไปธุดงค์เดินไปเป็นเดือนๆหลวงพ่อก็ปฏิบัติได้ชั้นสูง พอไปถึงหลวงปู่มั่นแล้วเนี่ย หลวงปู่มั่นเทศ มรรคแปดหลวงพ่อเข้าใจหมดเพราะท่านปฏิบัติได้หมดแล้ว นะสิ่งที่หลวงปู่มั่นเทศให้กับหลวงพ่อฟังกี่กันกี่กันเนี่ยหลวงพ่อท่านทำมาก่อน เพียงแต่ว่าท่านมาได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในวิธีการหรือว่าคำสอนของหลวงปู่มั่นชัดเจนขึ้น แล้วท่านก็เลยมาสรุปว่าการที่ผู้คนจะเข้าถึงพุทธศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างแท้จริงนั้น มีหนทางเดียวเท่านั้น คือมาทำสมาธิ นะหลวงพ่อจะพูดอยู่เสมอว่าเป็นภาษาบาลีแต่ผมขอพูดเป็นภาษาไทย หลวงพ่อบอกว่านกบินไปในอากาศ ไม่มีรอยฉันใด นะสมณะนอกพระพุทธศาสนา ก็ไม่มีฉันนั้น สมณะแปลว่าผู้สงบผู้บริสุทธิ์จะไม่มีในศาสนาอื่น นะ มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา แล้วก็มีหนทางเดียวที่จะไปสู่ตรงนั้นได้ นั่นก็คือการเข้ามาสู่การปฏิบัติด้วยการทำสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์8ก็คือสัมมาสมาธิ เมื่อเราทำสัมมาสมาธิได้เนี่ยมันจะไปคุมเอาทั้ง มรรคข้อที่1สัมมาทิฏฐิมรรคข้อที่2สัมมาสังกัปปะมรรคข้อที่3สัมมาวาจามรรคข้อที่4สัมมากัมมันโตมรรคข้อที่5สัมมาวายาโมมรรคข้อที่6สัมมา สติสัมมาสมาธิจะควบคุมได้ ด้วยมรรคข้อที่8ก็คือสัมมาสมาธิ นะ หรือว่าย่อสั้นๆง่ายๆก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละ ย่อซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้สั้นที่สุดหลักการของพระพุทธศาสนาก็คือ สติ สติตัวเดียว นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ประโยคสุดท้ายได้ไหมครับว่า สังขารทั้งหลายนี่เป็นของไม่แน่นอนมันย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ด้วยสติ สติทุกคนมีหมดนะแต่มันยังไม่พัฒนา สติที่จะทำ วิปัสสนาได้ต้องเป็นมหาสติ ดังนั้นจึงต้องพัฒนาสติด้วยการทำสมาธิ ทำสมาธิทุกครั้งเกิดพลังจิต แล้วก็ได้สติขึ้นมา เกิดตัวรู้ขึ้นมาตัวรู้สติใจนี่อันเดียวกัน แต่ในยามปกติเนี่ยเรามักจะไปเพ่งคิดเรื่องอื่นเรื่องนอกตัว เนาะทั้งวันเนี่ยคิดแต่เรื่องอื่น ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องตัวรู้ในส่วนตัวหรอกดังนั้นคนจึงเกิดความเครียดเกิดความทุกข์ความทุกข์เกิดจากอะไรเกิดจากการคิดมากไม่รู้จักหยุดคิด วันใดเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราสร้างตัวรู้ให้มีความเข้มแข็งได้ เหมือนอย่างที่หลวงพ่อให้เรานั่งสมาธิแล้วท่านเนี่ยถามว่าใครคือผู้รู้ ผู้รู้อยู่กับเราตลอด ลืมตาผู้รู้ก็อยู่หลับตาหลับตาเนี่ยเป็นการทำสมาธิในรูปแบบเท่านั้นนะ จริงๆแล้วต้องลืมตา นะ ผู้ที่ทำสมาธิได้จริงๆเนี่ยต้องลืมตาแล้วจิตก็ต้องเป็นสมาธิแล้วก็มีสติมั่นคงตลอด นะไม่ใช่จะทำได้เฉพาะตอนหลับตาเท่านั้นต้องลืมตาและอยู่กับสังคมได้ ผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยจะติดอยู่ในฌานคือความสงบ เข้าเพื่อนฝูงไม่ได้ชอบไปอยู่คนเดียว นะใครมาทำเสียงดังนี่โกรธอีกต่างหากโกรธหนักกว่าคนที่ไม่ทำสมาธินะ แล้วก็ไปว่าเขาต่างๆนานาอันนั้นเนี่ยแปลว่า หนักไปทางสมถะไม่ได้ออกไปทางปัญญามาก นะ แต่ถ้าออกไปทางปัญญามากตัวรู้นี่จะพัฒนาการจะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่ในเรื่องของไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ถืออะไรมาเป็นสิ่งที่จริงจังเห็นทุกอย่าง มันมาเดี๋ยวมันก็ไปมันก็เกิดกระดับเกิดกระดับอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น พยายามสร้างตัวรู้ให้มั่นคงให้ได้นะครับ หลักการต่างๆพวกเราก็ เรียนมาจะจบหลักสูตรอยู่แล้วนะสำหรับครูสมาธิ54อย่างเดียวเนี่ย53เขาจบไปแล้วคนจบแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้สมาธิ แล้วก็หยุดนะต้องพัฒนาต่อไป เหมือนเรากินข้าวเนี่ย อุ้ยกินแล้วโตแล้วแล้วหยุดกินได้ไหม ไม่ได้ต้องกินต่อนะเดี๋ยวมันตาย เหมือนกันนะครับสมาธิมันก็เป็นสังขารการปรุงแต่งอย่างหนึ่งมันเสื่อมได้นะ แต่ถ้าเข้าสู่วิปัสสนาพยายามอยู่ในตัวรู้ให้ได้อย่างมั่นคงจนเป็นมหาสติอันนั้นนะไม่เสื่อมแล้วจะอยู่กับเราตลอดไป ขอทุกท่านมีความสุขมากๆอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์วุฒิกร สะท้านธัมม์องอาจที่เมตตามาบรรยายธรรมในหัวข้อประเภทของชาวพุทธ ซึ่งแบ่งเป็นประเภทชาวพุทธแบบทะเบียนบ้าน ชาวพุทธทั่วไป แล้วก็ชาวพุทธแท้นะท่านกล่าวสาธุพร้อมๆกันนะครับ สา
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ